วิชาระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เบื้องต้น รหัส อี เอส สามสามศูนย์หนึ่ง อาจารย์ผู้สอน พันเอกหญิงกิตยาพรเจริญผล บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ชื่อหัวเรื่อง หนึ่ง ความหมายของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ สอง วิวัฒนาการของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ สาม ประสิทธิภาพในการวิเคราะห์และตอบคำถามด้านความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ สี่ ประโยชน์และความสำคัญของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ วัตถุประสงค์ ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนในร้อยสามารถอธิบายความหมายของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ได้ ข้อที่สอง เพื่อให้นักเรียนในร้อยสามารถอธิบายวิวัฒนาการของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ได้ ข้อที่สาม เพื่อให้นักเรียนในร้อยสามารถอธิบายประสิทธิภาพในการวิเคราะห์และตอบคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านพื้นที่ของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ได้ ข้อที่สี่ เพื่อให้นักเรียนในร้อยสามารถบอกประโยชน์ของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ได้ในเบื้องต้น หัวข้อที่หนึ่ง ความหมายของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ภาษาอังกฤษของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์คือ Geographic Information System หรือเรียกสั้นๆว่า จี ไอ เอส จี ไอ เอส ประกอบด้วยคำสามคำดังนี้ ระบบคือเครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และแสดงผลในลักษณะของตำแหน่งพื้นที่ สารสนเทศคือข้อมูลที่ผ่านขั้นตอนการประมวลผลทางใดทางหนึ่ง เพื่อจะให้เกิดข่าวสารที่มีความหมายแก่ผู้รับ ภูมิศาสตร์คือสิ่งต่างๆที่อยู่แวดล้อมรอบตัวเรา ตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกเกี่ยวข้องกับโลก หรือสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกโลกของเรา ความหมายของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์โดยสรุปคือ เครื่องมือหรือวิธีการที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการจัดเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และการแสดงผลข้อมูล จากสภาพความเป็นจริง ด้วยการอ้างอิงจุดพิกัดทางภูมิศาสตร์ เพื่อนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างออกไป โดยข้อมูลที่อ้างอิงภายในจุดพิกัดเดียวกัน มีความเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ จากภาพนี้จะเป็นภาพที่แสดงให้เราได้เห็นถึงภาพรวมของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ คือนำข้อมูลจากโลกมาเปลี่ยนให้เป็นอยู่ในรูปของข้อมูลแผนที่กระดาษ จากนั้นเปลี่ยนเป็นข้อมูลดิจิตอล หัวข้อที่สอง วิวัฒนาการของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ในอดีตการจัดทำแผนที่จะใช้การวาดเส้นและสัญลักษณ์ต่างๆด้วยมือลงบนกระดาษหรือผ้า ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้น เกิดจากการต้องลอกสำเนาด้วยมือหลายชุด และทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง แล้วก็พื้นที่ถนนและแม่น้ำ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการคัดลอกของแต่ละบุคคล มีปัญหาจากความชื้นทำให้กระดาษหดตัวและชำรุด การแก้ไขข้อมูลทำได้ยากมาก เพราะการแก้ไขอาจทำให้แผนที่ชำรุดได้ ใช้แผนที่ในการเก็บข้อมูลมาก ดูแลรักษายาก ในยุคต่อมา เครื่องสำเนาเอกสารได้เข้ามาช่วยในการจัดทำแผนที่ โดยจัดทำแผนที่ลงบนแผ่นใส แต่จะต้องมีการแยกชั้นข้อมูลของแผนที่ออกจากกัน เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไขข้อมูลต่างๆ แล้วทำการสำเนาลงบนกระดาษหรือแผ่นใสชุดใหม่ได้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้เกิดระบบ จี ไอ เอส ขึ้น โดยนำระบบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใช้ในการจัดเก็บ เรียกค้น วิเคราะห์ข้อมูล และจัดทำแผนที่ ทำให้เกิดความถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น หัวข้อที่สาม ประสิทธิภาพในการวิเคราะห์และตอบคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านพื้นที่ของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์สามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง บอกทำเลที่ตั้งหรือ location จี ไอ เอส สามารถตอบได้ว่ามีอะไรอยู่ที่ไหน หากผู้ถามรู้ตำแหน่งที่แน่นอน ทั้งตำแหน่งพิกัดของสถานที่ต่างๆ รวมถึงบ้านเลขที่ ซอย เขต แขวง จังหวัด รหัสไปรษณีย์ จำนวนประชากรชายหญิง ลักษณะอาคาร หรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นต้น สอง สามารถบอกสภาพการหรือเงื่อนไขหรือ condition สภาพเป็นอย่างไร หรือการกำหนดเงื่อนไขพื้นที่ที่อยากรู้ คือเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการค้นหาอยู่ที่ไหน โดยเราจะกำหนดคุณสมบัติของพื้นที่ที่เราต้องการหาขึ้น และจะต้องนำข้อมูลหลายด้านมาร่วมในการวิเคราะห์ เช่น ต้องการหาพื้นที่เพื่อทำนาข้าว ซึ่งเราจะต้องกำหนดเงื่อนไขเข้าไปในคอมพิวเตอร์ ใส่ลงในโปรแกรม คือพื้นที่ทำนาข้าวนั้นจะต้องเป็นพื้นที่ลุ่ม อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือพื้นที่ชลประทาน มีฝนตกตลอดปี และไม่อยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์เป็นต้น สาม แนวโน้มหรือ Trends สามารถบอกได้ว่าอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เช่น ที่ผ่านมาในระยะเวลา สิบ ปี โรงเรียนในร้อยมีพื้นที่ป่าลดลงเท่าไหร่ สี่ รูปแบบของสถานการณ์หรือ patterns สามารถบอกว่าความสัมพันธ์ด้านพื้นที่เป็นอย่างไร หรือมีรูปแบบเชิงพื้นที่อย่างไร จะเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ของปรากฏการณ์หนึ่งๆที่เกิดขึ้นว่ามีความสัมพันธ์กับปัจจัยแวดล้อมอย่างไรบ้าง ทำให้เราทราบถึงสาเหตุของปรากฏการณ์นั้นๆ ตัวอย่างเช่น เกิดโรคมาลาเรียระบาดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ดังนั้นหากเราศึกษาสภาพแวดล้อมของบริเวณดังกล่าว โดยใช้ จี ไอ เอส เข้ามาช่วย จะทำให้เราทราบถึงสาเหตุของโรคมาลาเรีย ว่ามีความสัมพันธ์กับสภาพภูมิประเทศของหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ติดกับป่ารกทึบ มีน้ำขัง ซึ่งเหมาะแก่การเพาะพันธุ์ของยุงก้นปล่อง ห้า แบบจำลองหรือ Modeling จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตถ้าจุดๆๆหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหากจุดๆๆเป็นการนำข้อมูลในอดีตมาคาดการณ์ว่าจะมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ต้องมีข้อมูลย้อนหลัง หากข้อมูลมากจะมีผลน่าเชื่อเชื่อถือมาก เช่น หากมีฝนตกลงมาเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนด หมู่บ้านใดบ้างที่จะประสบกับน้ำท่วม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับที่ตั้งของแต่ละหมู่บ้านด้วยว่าเป็นพื้นที่ต่ำหรืออยู่บริเวณตีนเขาหรือไม่ หัวข้อที่สี่ ประโยชน์ของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส ช่วยในการสร้างแผนที่และการปรับปรุงแผนที่ได้ จี ไอ เอส ช่วยในการกิจการด้านการไฟฟ้าตั้งแต่การขอใช้การติดตั้ง การแก้ปัญหากรณีไฟตกหรือไฟฟ้าดับให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด จนไปถึงระบบการจัดเก็บค่าบริการ จี ไอ เอส ช่วยในกิจการน้ำประปา มีการใช้ จี ไอ เอส ในการตรวจสอบและป้องกันท่อประปารั่วซึมเพื่อประหยัดทรัพยากรน้ำ ด้านการเกษตร จี ไอ เอส ช่วยในการสำรวจพื้นที่นาข้าวหรือพื้นที่ทำการเกษตร จี ไอ เอส ช่วยจัดทำฐานข้อมูลพื้นที่เพาะปลูกพืชชนิดต่างๆ จี ไอ เอส ช่วยจัดทำฐานข้อมูลด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จากภาพจะเป็นพื้นที่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประเภทบ่อกุ้ง จี ไอ เอส ช่วยในการใช้ประโยชน์ที่ดิน ส่วนใหญ่จะเป็นการสำรวจใช้ จี ไอ เอส นั้นในการสำรวจการใช้ประโยชน์ที่ดิน จี ไอ เอส วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินได้ด้วย จากภาพจะเป็นการวิเคราะห์การใช้ประโยชน์ที่ดินบริเวณลุ่มน้ำแม่แจ่มตอนล่าง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จี ไอ เอส ช่วยในการสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัย จี ไอ เอส ช่วยในการสำรวจแจงนับหลังคาเรือนที่ประสบภัยจากน้ำท่วม จี เอส ช่วยในการวิเคราะห์สถานการณ์ไฟป่า จี เอส ช่วยในการประเมินผลกระทบจากการเกิดสึนามิ หรือการเกิดภัยพิบัติ จี เอส ช่วยบอกตำแหน่งโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการอนุรักษ์ จี เอส ช่วยจัดทำแผนที่ทรัพยากรแร่ธาตุและเป็นเครื่องมือช่วยในการวางแผนการจัดการทรัพยากรแร่ธาตุ จี เอส ช่วยในการหาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการฝังกลบมูลฝอย จี เอส ช่วยในการบอกตำแหน่งแหล่งที่มาของมลพิษและพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบจากมลพิษนั้นๆ จี เอส ช่วยบอกตำแหน่งพื้นที่เสี่ยงภัยจากแผ่นดินไหวทำให้ประชาชนได้รู้ถึงบริเวณเสี่ยงภัยและวางแนวทางป้องกันล่วงหน้า นักวิทยาศาสตร์ใช้ จี เอส ในการวิเคราะห์เส้นทางการอพยพของฝูงนกจากทั่วโลกเพื่อช่วยในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ จี เอส ช่วยจัดทำแผนที่บริเวณที่มักมีการทำผิดกฎจราจร จี เอส ช่วยสร้างแบบจำลองภูมิประเทศของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในการสนับสนุนภารกิจการค้นหาทีมฟุตบอลหมูป่า จี เอส ช่วยวิเคราะห์พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จี เอส ช่วยด้านการแพทย์โดยบอกตำแหน่งของบ้านผู้ป่วย จี เอส แสดงแผนที่การกระจายของโคโรนาไวรัสทั่วโลกและในประเทศไทยสำหรับงานด้านผังเมือง จี เอส มีบทบาทอย่างมาก กรุงเทพมหานครใช้ จี เอส ช่วยในการวิเคราะห์และตรวจสอบผังเมืองรวม จี เอส ช่วยในการจัดทำข้อมูลแผนที่กรรมสิทธิ์ที่ดิน จี เอส ช่วยวิเคราะห์แผนที่บ้านที่รุกล้ำคลองบริเวณกรุงเทพมหานคร จี เอส ช่วยตรวจสอบแนวถนนโครงข่ายหรือการวางแผนการสร้างถนนในอนาคต จี เอส ช่วยในการวางแผนพัฒนาพื้นที่ การปรับปรุงฟื้นฟูเมืองของกรุงเทพมหานคร จี เอส ช่วยการวางแผนการระบายน้ำ การป้องกันน้ำท่วม การรุกล้ำคูคลองของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครได้ใช้ จี เอส ในการสร้างแบบจำลองสามมิติเสมือนจริงของสวนสาธารณะ เพื่อวางแผนในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ จากภาพเป็นการใช้ข้อมูล จี เอส สร้างเป็น รูปแบบสามมิติเพื่อวิเคราะห์การบดบังทางสายตาเพื่อพิจารณากำหนดมาตรการควบคุมทางผังเมืองบริเวณโดยรอบรัฐสภาใหม่ จี เอส ช่วยในการวิเคราะห์การซ้อนทับของผังเมืองรวมของกรุงเทพมหานครกับข้อมูลพื้นที่น้ำท่วม แบบ Web Map Service จี เอส ช่วยในการสร้างแบบจำลองสามมิติของพื้นที่ต่างๆ หนังสือและแหล่งข้อมูลสำหรับการค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะก็จะมีตามภาพฉาย สำหรับคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนที่พึงมีในการเรียนนะคะข้อที่หนึ่งนักเรียนต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและรักษาวินัยอย่างเคร่งครัดข้อที่สองนักเรียนต้องเชื่อฟังและเคารพอาจารย์ผู้สอนข้อที่สามนักเรียนต้องตรงต่อเวลาข้อที่สี่ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่ทุจริตในการสอบข้อที่ห้าต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมาย ใครมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีอาจารย์ขอจบ การเรียนการสอนในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ